ฮัลโหล 안녕하세요 ทุกคนครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง ATP Diary นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ปูซานนะครับประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับทริปนี้เนี่ยนะครับเราพาน้องๆทีมงานเนี่ยมาเที่ยวปูซานกันต้องบอกว่าเป็นทริปที่เชื่อว่าน่าจะเป็นทริปที่สนุกอีกหนึ่งทริปเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราอาจจะตระเวนหาร้านอร่อยอร่อยนะครับแล้วก็เที่ยวตาม destination ต่างๆ ที่เขาว่าเด็ดที่เขาว่าดัง เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาแล้วก็เอามาให้ทุกท่านดูว่าปูซาน 2025 เป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ร้อน
ใช่เดี๋ยวฟุกอ่ะคนแรกเปิดฟลอร์เลย
เกลี่ยเฉยๆใช่ป่ะ ประมาณนี้นี่ก็จะมีพวก เอาแล้วครับทุกคนครับตอนนี้นะครับ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเช้าเสร็จเป็นเรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่ จุดท่องเที่ยวจุดถัดไปแล้วนะครับ นั่นก็คือบริเวณ cable car นะครับที่เราจะข้ามมาที่เกาะซองโดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจุดนี้ครับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของคนที่มาปูซานนะเนื่องจากว่าเราเนี่ยจะมีการขึ้น cable car ข้ามเกาะข้ามมหาสมุทรเลยนะครับทุกคนครับในบริเวณที่เราข้ามเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเช้าเนาะก็คลื่นลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามเก็บบรรยากาศของตอนที่เราอยู่บน cable car มาฝากทุกคนนะครับว่าเวลาอยู่บน cable car เนี่ยมันสวยแค่ไหน โอเคนะ ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่เรากำลังรอ ขึ้นเครื่อง ขึ้นรถเมล์ อันนี้น้องคีโมเรามากับน้องคีโม ไม่ไปไม่ได้เหรอ
ถ้าพูดถึงเกาหลีใต้ หลายคนอาจนึกถึงโซล แต่รู้ใช่ไหมครับว่ามันยังมีอีกที่หนึ่งที่ต้องบอกว่ามันสวยมากๆ และได้รับความนิยมมากๆในปัจจุบันครับ นั่นก็คือเกาะซองโดที่เมืองปูซานนั่นเองครับ
เอาละครับทุกท่านครับตอนนี้เราก็มาถึงสะพานที่เราเรียกว่าซองดู Suspension Bridge นะครับ คือพอมันอ่านเป็นภาษาตุรกีนะครับมันก็จะประมาณนี้นะทุยนี่เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงปลายสะพานตรงนู้น เอาละครับตอนนี้นะครับก็ เราเดินอยู่บนบริเวณนะครับไอตัว สะพาน suspension นะครับ คือมันเป็นสะพานแบบเหมือนสะพานกงเหล็กอะเนาะแล้วก็
ค่อนข้างสวยนะผมชอบนะผมรู้สึกว่าคือด้วยความที่ว่าบรรยากาศตรงเนี้ยครับมันค่อนข้างดีแล้วก็ คือมันเห็นวิวเนาะแล้วก็แดดตรงนี้มันสวยแล้วก็ด้วยความที่ทะเลเขาอะมันเป็นทะเลที่ค่อนข้าง มีความอุดมสมบูรณ์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองลงไปเนี่ยก็จะมีทั้ง ปลาบ้างมีทั้ง สาหร่ายทะเลบ้างซึ่งค่อนข้าง คือดูแล้วเพลินอะเอาว่าง่ายๆนะครับคือถูกใจคน สายรักทะเลอย่างผมนะครับแต่ว่าบอกก่อนนะว่าหนักมากนะครับนี่มือแข็งหมดแล้ว เอาละครับแล้วก็อีกหนึ่งมื้อของเรานะตอนนี้นะครับนั่นก็คือเป็นบุฟเฟ่ international นะครับเราเนี่ยมาอยู่กันที่ร้านนี้เดี๋ยวพาไปดู แทนนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้าน Seafood Buffet The Party Premium โอ้โห แค่ชื่อก็น่ากินแล้วก็ลองไปดูด้วยกันว่ามันจะอร่อยสมราคาสมคำร่ำลือหรือเปล่านะครับไปถ้าพร้อมแล้วไปเลย อาหารเรามาแล้วนี่ หิวมาก คืออาหารที่เนี่ยเยอะมากๆบอกเลยไทยจีนอังกฤษฝรั่งเศสมีหมดนะ ไม่ได้โม้เรามาลองชิมดูอันนี้น่ากินมากนี่คือเล็งมานะครับกุ้งเทมปุระ กรอบ อร่อย เอาละครับสวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่อีกหนึ่งสถานที่ที่เชื่อว่า เป็นจุดที่ใครหลายๆคนเนี่ยมาปูซานเนี่ยอยากมาที่นี่มากๆนะครับที่นี่ชื่อว่าบูรายปาร์คนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ เหมาะกับการมาถ่ายรูปอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเขาเรียกถ้าเกิดว่าคนไทยเขาเรียกกันนะเขาเรียกคนรถไฟปุ๊กปิ๊กนะครับที่ปูซานเนาะแทนนี่ครับแคปซูลจิ๋วของเรามาแล้วครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่บนแคปซูลเรียบร้อยนี่เราอยู่กับพี่บูมสวัสดีครับพี่บูม นี่ครับ เนี่ยให้ดูเห็นไหมมันเป็นทะเลแบบนี้ครับค่อนข้างสวยมากนะครับ เอา เอาล่ะ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาที่ station แล้ว เอ้ย station นะครับ คือที่เนี่ยนะครับสร้างเสร็จเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองนะประมาณ 3-4 ปีแล้ว แล้วก็คนที่จะมาเที่ยวที่เนี่ยครับหนึ่งแคปซูลเนี่ยเขาคิดราคานะอยู่ที่ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 วอนนะครับ แล้วก็สามารถนั่งได้ 3-4 คนโดยประมาณดังนั้นใครจะมานะก็ผมแนะนำนะต้องจองล่วงหน้านะ เพราะว่าที่เนี่ยคนเยอะมากนะครับ เพราะว่าคนชอบนิยมมาถ่ายรูปกัน เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ครับก็เราลงมาจากรถไฟไอ้รถไฟปุ๊กปิ๊ก <laughs> นะครับที่มันเป็นตัว Skytrain เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งที่เราจะเดินไปนั่นก็คือเป็นจุดเขาเรียกว่าเป็นสกายวอล์กเนาะก็คือมันเหมือนมันเป็นสะพานกระจกอะนะครับ เป็นตัว U เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปถ่ายรูป แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตรงบริเวณสกายวอล์กเนี่ยมันสวยไหมนะครับ โอเค ไปเราไปดูกัน สะพานชองชาโพ เป็นสะพานที่เชื่อมต่อแผ่นดินใหญ่กับเกาะซองโด ที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ถ่ายรูปสวยนะครับ ถ้ามองไปรอบข้างจะเจอวิวทะเลที่สุดโรแมนติก แล้วก็ต้องบอกว่าบรรยากาศและอากาศที่เนี่ยดีมากๆเลยครับทุกคนครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่สกายวอล์กเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ลมแรงมาก ลมแรงมากๆ
ตัวปิวแล้วตัวปิว
<laughs> ดู โอ้ก็ค่อนข้างเสียวอยู่เหมือนกันนะ โอ้ยกูเสียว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  โอ้ย โอ้ โอ้มันเป็นทางเดินที่เสียวใช้ได้เลยครับทุกคนครับ คือบริเวณด้านล่างเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นกระจกนะ งั้นเวลามองลงไปเนี่ยสำหรับคนที่กลัวความสูงเนี่ยขาสั่นเอาได้เลยนะ มันเป็นสะพานกระจกทั้งเส้นอย่างเงี้ย เสียวมาก โอ้ย ใจคอบ่ดี โอ้ยทุกคนถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่ถ่ายรูปสวยแล้วก็เป็น unseen นะครับ ก็สำหรับใครที่มาเที่ยว ปูซานนะครับ แล้วก็ขึ้นในรถไฟปุ๊กปิ๊กเนี่ยก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาได้นะ ผมว่าเป็นหนึ่งจุดที่ แนะนำครับ เอาละครับทุกคนครับ แล้วก็อีกหนึ่งคาเฟ่นะที่อยากแนะนำให้ทุกคนมานะครับ นั่นก็คือคาเฟ่ที่ชื่อว่าแครมแซนปูซานนะครับ คือมันอยู่ใกล้ๆกับสถานีชองชาโพเลย แล้วก็เป็นที่ที่เรียกว่าถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็จริงๆไฮไลท์ของเขานะไม่ใช่แค่ถ่ายรูปนะ เพราะว่าเขาจะมีไอ้ขนมปังนะครับที่มันเป็นรูปหอยอะครับ แล้วก็มีไส้อยู่ข้างในอะเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดนะครับที่ใครที่แวะมาเที่ยวชองชาโพเนี่ยแนะนำว่าให้มาถ่ายรูปแล้วก็มากินที่ร้านนี้กันครับ มาแล้วครับทุกคนครับนี่ครับแกรมปูซาน ถนนแทนเขาบอกว่า นี่ packaging ก็สวยมากนี่เป็นแบบนี้ หน้าตามันเป็นประมาณนี้นี่เราได้แล้วนะครับกลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวขออนุญาต แกะกินลองดูชิ้นแรก เป็นช็อกโกแลตข้างใน นะ
โอเคนะอร่อยเลย
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ปูซาน มันมีอะไรครับพี่เวลา
อันนี้ก็เป็นเหมือนหมู่บ้านแบบเก่าแล้วของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ที่มีมานานที่เป็นสีสีค่ะ ใช่แล้วก็จะไปดูกันนะคะไงแล้วก็เห็นว่ามีเจ้าชายน้อยอยู่ด้วย
เฮ้ย เจ้าชายเหรอ
ใช่อยากเห็นไหมอยากเห็นไหม
ต้องไปจูบอะไรให้ตื่นไหม ต้องไปจูบอะไรให้ตื่น
อันนั้นเจ้าชายกบไม่ใช่
เจ้าหญิงนิทรา
เจ้าหญิงนิทรา
โอเคไปต่อเดี๋ยวครับ
โอเคโอเคไปค่ะ
<laughs> ตอนนี้ทุกคนกำลังหิวโหยนะครับ ต้องการสตรอเบอรี่ เอาละครับ เราก็ได้สตรอเบอรี่อบแห้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว้าว สีแดงเหมือนปากคนเลย นี่ เป็นไงครับ
ก็สตรอเบอรี่อ่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำหวาน
สวัสดีค่ะ เป็นการมาปูซานครั้งแรกเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ สนุกดีค่ะ บรรยากาศคล้ายๆบ้านเราเลยนะคะ
ทำไมครับ
เย็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ ที่ประเทศไทยก็เย็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห มีอะไรดีที่นี่
ใช่ ที่นี่มี ผู้ชายที่นี่ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ที่โซหล่อกว่า ก็คือในทริปเนี้ยค่ะ พี่ไอซ์หล่อสุดแล้วตั้งแต่เดินมาในปูซานนี้นะคะ
ตอนนี้นะครับเราถึงอีกหนึ่งคาเฟ่นะครับที่อยากจะพาทุกท่านนะมาลองชิมนะครับ นั่นก็คือนี่ร้านที่อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ ชื่อร้านว่าคัมชอนเบเกอรี่นะครับ คือที่นี่มันจะมี เขาเรียกว่า salted bread นะครับ หรือว่าขนมปังเกลือขนมปังเค็มเนี่ย นะครับ นี่โอ้โห น่ากินมาก มันเค็มๆ คือตอนนี้ในโซลเนี่ยมันกำลังฮิตมากๆเลยนะในขนมปังเกลือเนี่ยคือถามรสชาติเหมือนอะไร รสชาติเหมือนขนมปังบนเครื่องบินอะนึกออกปะที่มันมีเกลือ แต่ว่ามันหอมกว่า มันกรอบกว่า ดีนะ ดี แนะนำ จ้ะ นี่ได้แล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยที่เราตั้งใจมากินที่นี่นะครับ นั่นก็คือนี่ครับ มันเป็นไอติมมัชเมลโล่แบบนี้ชิมเลย รสชาติเหมือนอะไรวะ ก็อร่อยดี ลองกินดู และนี่ครับอีกหนึ่งร้านนะสำหรับคนที่มาเที่ยวแถวนี้นะครับ คืออยากแนะนำให้ลองมากินนี่ร้านนี้คือร้าน Marshmallow Ice Cream นะครับ คือเขาเป็นข้างนอกเป็น Marshmallow แล้วก็เผานะครับ กับไอศครีมข้างในนะ รสชาติจะออกหวานๆหน่อยนะครับ แล้วก็หนึบๆนิดนึงเวลากินนะครับแนะนำนะพยายามกินให้ถึงข้างในไส้ใน แล้วก็รับประกันว่าอร่อยแน่นอนถูกใจสายหวานครับ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงอีกหนึ่งร้านอาหารที่อยากจะพาทุกท่านนะมากินมากเลยเพราะว่าร้านนี้มันเป็นร้านดังนะครับ ร้านนี้มันชื่อว่าร้าน
ไม่รู้
ชื่อ
ไม่รู้
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ ไม่รู้ ร้านชื่อว่าอะไร
ไม่รู้
ชื่อร้านอะไรร้านเนี้ย
ไม่รู้ร้านชื่อไม่รู้
ไม่รู้ พี่ต้อมร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ ไม่
ร้านไม่รู้ โอเค
ไม่รู้
อะไรนะ ไม่รู้ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
นี่ที่ร้านนะครับเขาก็จะมี เบียร์บุฟเฟ่ต์กินด้วย โอ้ มาแล้วครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็พร้อมสำหรับการกิน หมูย่างเกาหลีเรียบร้อยนะครับต๊อกบกกี อร่อยดี เอาละครับทุกคนครับนะ Good morning นะครับสำหรับเช้านี้นะครับตอนนี้นะครับเรากำลังไปอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เคยมาปูซานน่าจะเคยแวะมาแล้วนะครับนั่นก็คือวัดแห่งทะเลตะวันออกนะครับหรือว่าแฮดงยงยงกุงซานะครับคือเป็นวัดเนี่ยที่ก่อตั้งมานานมากๆนะครับอายุเป็นเนี่ยร่วมๆเรียกว่าเกือบจะ 1,000 ปีแล้วนะครับคือวัดเนี้ยความเจ๋งเนี่ยคือมันเป็นวัดที่อยู่ตรงริมหน้าผาริมทะเลนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นวัดที่ โอ้โหน้ำทะเลสีฟ้าใสมากครับสวยมากๆคือคนที่มาที่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนอกจากความศักดิ์สิทธิ์ของวัดเนี่ยครับก็จะนิยมมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศบริเวณสองข้างทางแล้วก็มาถ่ายรูปเนี่ย กับวิวนะครับที่วัดเนี้ยมีนะโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่นี่คือพิพิธภัณฑ์สาหร่ายนะครับจะพาไปดูนะครับว่าพิพิธภัณฑ์สาหร่ายเนี่ยเขาบอกตั้งแต่แหล่งที่มาของสาหร่ายนะสาหร่ายไหนคือสาหร่ายมีคุณภาพดีไม่ดีแล้วก็วิธีการกรรมวิธีในการแปรรูปนะมาเป็นสาหร่ายที่ทำให้เราได้ทานทุกวันนี้เป็นยังไงนะครับไปดูกัน Morning นะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับโปรแกรมเราคร่าวๆนะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะไปเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ไฮไลท์นะครับไปไหนนะ ไปไหนนะไว้ อีกหนึ่งสถานที่ไฮไลท์ของการมาปูซานนะเพราะเรามาเมืองติดทะเลเพราะฉะนั้นที่ที่เราจะไปนั่นก็คือตลาดปลานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปตลาดปลากันนะครับก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าตลาดปลาของที่ปูซานเนี่ยมันจะเหมือนตลาดปลาที่เราเคยไปไม่ว่าจะเป็นโอซาก้านะครับโตเกียวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ตลาดปลาที่ปูซานเป็นยังไงไป เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ครับจะบอกว่าดูตลาดปลาเสร็จแล้วก็เริ่มหิวเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยจะมาหาร้านจิมดักทานกันนะครับจิมดักเนาะจิมดักเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นหมูที่ไปต้มอยู่ในซอสสีแดงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปหาร้านจิมดักทานกันก่อนนะครับไป เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราถึงหน้าร้านจิมดักเรียบร้อยแล้วนะครับคือที่เนี่ยนะครับเขาก็จะมี ร้านจิมดักค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเราเลือกร้านที่ได้คะแนนรีวิวเยอะๆเนาะก็ชื่อร้านว่า กุ๊กแดจิมดักนะครับก็เขาจะมีแบ่งให้เราเลือกเป็นเซตเนาะเซตหนึ่งก็2คน3คน4คนนะครับก็จะประมาณ 20,000 30,000 40,000 วอนโดยประมาณนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ารสชาติเนี่ยอาหารเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไป ก็จะประมาณนี้นี่ก็จะมีพวก มีไก่เนี่ยมีไก่มีพวกไส้ ลูกชิ้นหอมนะ ขอบคุณครับ ไม่ใช่ลูกชิ้นนะครับมันคือมัน โอเคครับ แต่ไก่เขาจะแห้งๆหน่อย
เอาแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราอิ่มหนำสำราญมากนะกับการมาทริปปูซานในครั้งนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวทริปรอบนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะเต็มอิ่มไม่ว่าจะกินชิมช็อปนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ทริปหน้าด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆและถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ